สนับสนุนโดยปิยเวชวิตามินดีวอเตอร์ดื่มทุกวันมั่นใจ สวัสดีครับแฟนๆ autolifethailand.tv ทุกท่านครับ ผมนิธิท่วมประถมครับ วันนี้ครับท่านผู้ชมครับ ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมรอบคันของเจ้ารถคันนี้ครับ Toyota Fortuner ในรุ่น Commander นะครับ ซึ่งรถรุ่นนี้นะครับ เป็นรถที่ทาง Toyota Motor ประเทศไทยนะนำรุ่นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตร ดีเซลเทอร์โบมาอัปเกรดขึ้น Commander เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับเป็นรุ่นพิเศษนะ Limited Edition มีแค่ หนึ่งพัน คันเท่านั้นในรูปร่างหน้าตานี้ นี่คือรุ่นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตร ดีเซลเทอร์โบขับเคลื่อน สอง ล้อ หรือรุ่นท็อปสุดของเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตร ของเจ้า Fortuner นั่นเอง เป็น Commander แล้วนะ หนึ่งพัน คันเท่านั้น เดี๋ยวเรามาดูครับว่าความพิเศษของเจ้า Toyota Fortuner Commander เนี่ยมีอะไรบ้าง เพราะราคาค่าตัวเขาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนห้าพัน บาท ขยับขึ้นมาจากรุ่นปกติ สามหมื่นแปดพัน บาทแต่ที่แน่ๆ หน้าตามีความเปลี่ยนแปลง การดีไซน์ต่างๆ มีการเปลี่ยนแปลง กระจังหน้าเป็นสีเงานะดำเงาแล้ว เฮ้ยดูดีมากขึ้นนะครับ ไม่ได้ขี้เหร่เลย นี่กันชนสวยขึ้นนะ ตัวนี้นะครับ หน้าตาเขาดูดุดันมากขึ้น แต่เทคโนโลยีไฟหน้า เทคโนโลยีความปลอดภัยด้านหน้ายังคงเหมือนเดิม ไฟหน้าเป็น bi-beam แอล อี ดี นะครับ เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติมีมาให้ ไฟสูงอัตโนมัติไม่มีให้นะ ตัวนี้เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติให้มาเท่านั้น มีไฟตัดหมอก มี grille ตรงนี้ เฮ้ย โอเคเว้ย ก็ดูดุดันมากขึ้นนะครับท่านผู้ชม มีลายเส้นนี่นะครับ เป็นไฟเลี้ยวยังอยู่ตรงนี้ มีกล้องหน้ามาให้ มีกล้องมองรอบคันอยู่เช่นเดิม แต่เทคโนโลยีในเรื่องของความปลอดภัยไฮเทคด้านหน้ายังไม่ได้มีให้ มีแค่ cruise control มาแต่เพียงอย่างเดียวนะ เตือนกันชนด้านหน้าไม่มีให้ เบรกอัตโนมัติด้านหน้าไม่มีให้นะ มีแค่ cruise control เท่านั้น นี่คือด้านหน้า เฮ้ยมันดูดุดันดีนะ และความดุดันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ไม่ได้มีเฉพาะด้านหน้า เรามาดูสิ่งที่ทำให้เจ้า Toyota Fortuner Commander ตัวนี้นะ ดูดุดันมากขึ้นและอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่เป็นหัวใจสำคัญของเจ้า Toyota Fortuner ตัว Commander ตัวนี้ก็คือในเรื่องของล้อและยางรวมถึงช่วงล่างเพราะได้มีการปรับเปลี่ยนให้แตกต่างจากรุ่น สองจุดสี่ เดิมอย่างเห็นได้ชัดแน่นอนครับขนาดของไซส์ยางเปลี่ยนนะล้อเป็นขอบ ยี่สิบ แล้วซีรีส์ยางก็เปลี่ยน สองหกห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ นี่ซีรีส์ยางแก้มเตี้ยลงเน้นสปอร์ตนะครับตัวนี้เป็น Dunlop นะตัว พี ที สาม เอ เนี่ยเป็นยางสปอร์ตอยู่แล้วนะครับตัวนี้จะเน้นกระด้างกระด้างหน่อยแข็งๆหน่อยแต่หนึบนะอันนี้ให้หนึบด้วยแต่ไม่ได้ให้ feeling ที่หวานหวานถ้าเป็นในเรื่องของความนุ่มนวลเนี่ยต้องให้ตัว สองจุด องจุดสี่ เดิม ตัว Fortuner สองจุดสี่ เดิมเนี่ยช่วงล่างจะนุ่ม แต่ตัวนี้ปรับเปลี่ยนช็อคอัพด้วยช็อคอัพทั้งหน้าและหลังปรับเปลี่ยนใหม่ในตัว Commander ตัวนี้ ให้มีความเป็นสปอร์ตมากขึ้น ให้มีความกระฉับกระเฉงมากขึ้น และเขาบอกว่ากระชับมากขึ้นพวงมาลัยคมมากขึ้นด้วย แม่นยำมากขึ้น ซึ่งเรายังไม่มีโอกาสได้ลองขับนะครับ ว่าจะเป็นในแบบนั้นหรือเปล่าแต่การเซ็ตของเขาบอกมาเลยว่า ตัวนี้ฉันขอสปอร์ตขึ้น ฉันไม่ได้เน้นนุ่มนวลเหมือนเจ้า สองจุดสี่ V ตัวเดิมอีกต่อไป แต่ก็มีแค่ หนึ่งพัน คันเท่านั้น ดูแล้วมันก็ดูดุขึ้นนะ พอขอบ ยี่สิบ แล้ว มันสวยเว้ยเฮ้ยแต่น่าจะกินน้ำมันมากขึ้นนะ พอขอบ ยี่สิบ ยังไงก็ต้องวิ่งหนักขึ้นแหละไปเดี๋ยวไปดูกันต่อครับ ซุ้มล้อยังเหมือนเดิมนะ ยังเป็นเส้นเล็กอยู่ กระจกมองข้างนี้เปลี่ยนแล้วเป็นสีดำเงาแบบนี้ เช่นเดียวกับหลังคา เพราะเจ้าตัว Toyota Fortuner ตัว Commander นี่หลังคาดำนะ เขาจะมี สอง สีด้วยกันนะครับ ในเจ้า Commander เนี่ยสีแดงมุกและขาวมุก แต่ทั้ง สอง สีนี้หลังคาเป็น gloss แบบนี้ทั้งสิ้น เอาเอาหลังคาดำมานี่นะครับ กระจกมองข้างเงาดำแบบนี้เลยนะ มีไฟเลี้ยวมาให้และเพิ่มเทคโนโลยี blind spot มาด้วย มีมาให้ในตัวนี้แล้วมี blind spot ให้มี อาร์ ซี ที เอ ให้คือเตือนวัตถุมุมอับสายตาเวลาคุณถอยหลัง แต่ยังไม่มี อาร์ ซี ที บี นะ เบรกอัตโนมัติตอนถอยหลังไม่มีให้ ให้แค่ อาร์ ซี ที เอ แต่ก็ถือว่าดีมากๆ มี blind spot และ อาร์ ซี ที เอ ให้ชายบันไดเป็นสีดำเงานะ ตัวเดิมจะเป็นสีดำด้าน นี่เป็นสีดำเงาแล้ว มือจับเป็นสีโครเมียม และมาพร้อม keyless นะครับ กดเปิดกดปิดอยู่แล้ว ตัวนี้ให้มาเหมือนเดิมนะ ตัวนี้เป็น gloss และนะเงาเงาไล่มาด้านข้างล้อและยางเท่ากันอยู่แล้วนะ หน้าหลังเท่ากันเป็นดิสเบรกสี่ล้อ แล้วถ้าจะสังเกตนะตัวช็อคอัพเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับจะเป็นสีแดงเลยช็อคอัพที่ปรับเปลี่ยนใหม่ของเจ้า Toyota Fortuner ตัว Commander เนี่ยจะเป็นสีแดงช็อคอัพแดงมาเลยมันก็คือตัว ที อาร์ ดี นั่นแหละครับท่านผู้ชมครับที่เขายกเซตขึ้นมานะเอาเอาแต่ตัวนี้ไม่น่าจะมีให้ทดลองขับนะ แต่เท่าที่ถามมานะครับพวงมาลงพวงมาลัยเนี่ยมีการปรับเซตให้ไวมากขึ้น คมมากขึ้น โอเค มาด้านท้ายครับท่านผู้ชมครับ ในส่วนของด้านท้ายนะ ไฟท้ายยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ มีรมดำอยู่แล้วนะ เป็น แอล อี ดี อยู่แล้ว เออ สวย แล้วก็มีสีดำเงา Fortuner ชัดเจน นี่สปอยเลอร์หลังนะครับ ไฟเบรกดวงที่ สาม อยู่ตัวนี้สวยนะ เออ ตัวนี้ดูสวยนะ ผมว่ามันดูดุขึ้นดูดิบๆหน่อยนะ มีคำว่า Commander อยู่แล้วนะครับ มีเซ็นเซอร์หลังให้ยางอะไหล่อยู่ด้านใต้นี้นะครับ เป็นแบบ full size นะ ใช้ทดแทนได้เลยนะครับ และด้านท้ายผมชอบว่ะ ผมว่ามันดูดุขึ้นนะครับ ฝาท้ายเปิดด้วยไฟฟ้าก็คือรุ่นท็อปของเจ้า สองจุดสี่ อยู่แล้วของ Fortuner นะครับ เปิดมาด้านท้ายนะครับท่านผู้ชมครับ คือด้านท้ายของเจ้า Fortuner เนี่ยหลายคนชอบหลายคนไม่ชอบ ซึ่งผมเองเนี่ยไม่ค่อยชอบในเรื่องของการพับเบาะอยู่แล้ว อย่างคือการพับเบาะที่เด้งไปด้านข้างเนี่ยมันทำให้เสียพื้นที่ด้านท้ายนะครับของ Fortuner ในทุกรุ่นอยู่แล้ว แต่หลายท่านก็บอกว่า เบาะในแบบนี้มันนั่งสบายก็ต้องยอมรับว่าจริงนั่งสบายจริงแต่ถ้าคุณเน้นในเรื่องของพื้นที่เก็บสัมภาระ Fortuner ไม่ตอบโจทย์คุณแน่ๆครับเพราะว่าเสียพื้นที่ของเบาะนั่งแต่ก็ว่าไปแล้วแต่การใช้งานเดี๋ยวเราไปดูภายในกันครับของเจ้า Fortuner ตัว Commander เนี่ยมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปมากอยู่พอสมควรนะนะมา และนี่นะครับคือแผงข้างประตูนะเฮ้ยมันแต่งสวยดีนะเนี่ยเป็น soft touch ด้วยเป็นสีแดงเลือดหมูนะครับแต่ตัวนี้เป็น hard นะมีคำว่า Fortuner อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับนี่เดินด้ายแดงนี่คือดีไซน์ของตัว Commander นะมีเดินด้ายแดงแบบนี้ที่ด้านข้างนี่เฮ้ยดูดีเว้ยที่วางแก้วน้ำนะครับและเบาะนะครับเป็นหนัง พี วี ซี นะและเป็นแดงดำเฮ้ยดูดีเว้ยดูดีเลยล่ะนะครับท่านผู้ชมเป็นแดงดำดูโอเคมากๆนะครับเสียดายเสียดายในเรื่องของพื้นที่มันไม่ได้กว้างขวางมากมายนักนะแต่ก็นั่งใช้ได้แหละนั่งเออแต่นุ่มดีเว้ยนั่งนุ่มดีเว้ยเออนี่ช่องแอร์จะอยู่ด้านบนนี้นะในส่วนของ Fortuner จะไม่ได้อยู่ช่องแอร์จะไม่ได้อยู่ตรงนี้นะจะอยู่ด้านบนนี้นะครับมีช่องเสียบ power outlet ให้หนึ่งช่องมีปลั๊กไฟให้ด้วยผมชอบมากๆในความเป็น Fortuner ตรงนี้นะครับมีปลั๊กสองร้อยยี่สิบมาให้ด้วยนี่ดีมาก นั่งแล้วมันโอเคเดี๋ยวไว้นี่แอร์นะครับตัวนี้ปรับแอร์แอร์นะครับตัวนี้เป็นแอร์อีกหนึ่งโซนนะนี่ปรับความเร็วพัดลมได้นะครับแล้วก็มี auto ให้ด้วยนะครับโอเคไฟเฟยก็เป็น แอล อี ดี นะเออ โอเคอะพอได้นะครับมีที่แต่นี่ติดอยู่นะติดเขาห่ออยู่เกรงใจเขาแต่ก็มีที่พักแขนอยู่แล้วนะครับแต่เป็นที่พักแขนแบบพิงลงมาเอาเอาไปดูด้านหน้าดีกว่าครับท่านผู้ชมครับว่ามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปแต่ความสวยของเบาะเฮ้ยผมให้นะเอ้ยมันดูหรูขึ้นดีเว้ยอ่ะไปเดี๋ยวเราไปในตำแหน่งของผู้โดยสารตอนหน้ากันดีกว่าครับ และนี่คือตำแหน่งของผู้ขับขี่นะครับท่านผู้ชมครับเบาะก็เป็นเบาะ พี วี ซี ที่เป็นหนังสังเคราะห์อยู่แล้วนะปรับไฟฟ้าหกทิศทางเบาะคู่หน้าก็ปรับไฟฟ้าหกทิศทางนี่เป็นเบาะผู้ขับนะขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน Start Stop ด้วยมาขึ้นมา นี่เบาะนั่งสบายเฮ้ยเบาะนั่งสบายเว้ยเฮ้ยเบาะนั่งสบายท่านผู้ชมครับนี่ สี่ทิศทางนะครับพวงมาลัยปรับสี่ทิศทางนะเป็น multifunction อยู่แล้วมี Paddle Shift ให้ด้วยนะครับปรับเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยมาให้เรียกดูข้อมูลผ่านหน้าจอนี้นะครับทุกอย่างตรงนี้ยังเหมือนเดิมแหละแต่ดีไซน์ในเรื่องของเบาะในเรื่องของภาพรวมเนี่ยทำให้รถคันนี้มันดูสปอร์ตมากขึ้นจอเจอเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับแอร์แยกอิสระซ้ายขวาปรับแสง auto เออเนี่ยล้านห้าต้องเป็นแบบนี้นะครับ มีไฟให้แน่นอนอยู่แล้วตัวนี้โอเคนะมี cruise control มาให้หนึ่งอย่างนะครับแต่ไม่มีเตือนรถออกนอกเลนไม่มีให้ดึงพวงมาลัยกลับให้รถอยู่ในเลนก็ไม่มีให้คือระบบความปลอดภัยไฮเทคอ่ะในตัวนี้ยังน้อยไปหน่อยถ้าเทียบกับราคาค่าตัวที่หนึ่งล้านห้าแสนบาทนี่นะมันน้อยไป ถึงแม้เครื่องยนต์เนี่ยมันจะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ยังไม่ใช่เครื่องยนต์ตัวท็อปด้วยแต่เครื่องยนต์ตัวท็อป สองจุดแปด ลิตรเนี่ยตัวนั้นก็ล่อเข้าไปล้านแปดแต่ตัวนี้เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ล้านห้าแต่ไม่มี Adaptive Cruise Control ให้เออขี้เหร่ว่ะเตือนการชนด้านหน้าไม่มีให้ก็ขี้เหร่ควรจะใส่ระบบความปลอดภัยไฮเทคให้มากกว่านี้ไม่ได้ให้แค่ Blind Spot หรือ อาร์ ซี ที เอ แค่สองอย่างตัวนี้ผมว่าขี้เหร่ไปกล้องมองรอบคันให้มาก็ถือว่าดีอยู่แล้วนะครับที่วางแก้วน้ำสองแก้วที่เสียบ ยู เอส บี นะที่ใส่ ยู เอส บี ตรงด้านหน้านี้ครับมี power outlet อยู่ตรงนี้ใส่ของเล็กๆน้อยๆนะคือมันยังเดิมๆไปนะทุกอย่างก็ยังคุ้นหน้าคุ้นตาเราอยู่แล้วนะครับเกียร์นะครับเกียร์ก็เป็นเกียร์แบบขั้นบันไดปรับเป็นปรับเป็น D ธรรมดาได้แล้วก็ manual ได้นะครับบวกลบได้โหมดการขับขี่มี Eco มี Power มาให้นะให้มาก็ถือว่าดีระดับหนึ่งนะครับเมื่อเทียบกับราคาค่าตัวนี่เป็น แอล อี ดี ด้วยเฮ้ย ติดแค่ในเรื่องของ option ไฮเทคนั่นแหละแล้วก็ feeling การขับจะเป็นอย่างไรเพราะทาง Toyota บอกว่าเป็นสปอร์ตมากขึ้นแต่เครื่องยนต์มันไม่ได้สปอร์ตแล้วมันเป็นขับสองพอมาแข็งกระด้างขึ้นพวงมาลัยกระชับมากขึ้น มันจะเจาะกลุ่มใครอันนี้เดี๋ยวเราไปสรุปกันดีกว่าครับว่าเจ้ารถคันนี้เจาะกลุ่มใครและข้อดีข้อด้อยของรถคันนี้คืออะไรครับ สนับสนุนโดยเคลียร์กว่าเข้มกว่าต้องฟิล์มไฮคูลเซรามิกแบล็ค และเนี่ยครับท่านผู้ชมครับกับการพาชมรอบคันของเจ้า Toyota Fortuner Commander นะครับท่านผู้ชมเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรดีเซลเทอร์โบ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า สี่ร้อย นิวตันเมตร ยังเป็นหัวใจเดิมพละกำลังเดิมปรับเปลี่ยนที่หน้าตาและช่วงล่างใหม่ก็ต้องมาดูกันครับว่าช่วงล่างที่เขาปรับเซตให้สปอร์ตมากขึ้นกระฉับกระเฉงมากขึ้นกระชับมากขึ้นเนี่ยจะตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าแบบไหนแต่ทางโตโยต้าก็มั่นใจครับว่าหน้าตาที่ดุดันช่วงล่างที่สปอร์ตน่าจะเจาะกลุ่มลูกค้าที่ต้องการรถที่ไม่ได้แรงมากแต่ดูเท่มากขึ้น เอ้าก็ว่ากันไปเพราะเขาผลิตแค่ หนึ่งพัน คันเท่านั้นราคาค่าตัวที่ หนึ่งล้านห้าแสนห้าพัน บาทก็น่าสนใจไม่น้อยเมื่อเทียบกับ option ที่เพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับราคาที่ปรับเพิ่มขึ้นแต่ในความเห็นส่วนตัวของ autolifethailand.tv นะครับยังมองว่ารถราคา หนึ่งล้านห้าแสน บาทระบบความปลอดภัยไฮเทคควรจะต้องมีมากกว่านี้โตโยต้าเป็นเบอร์หนึ่งในตลาดรถ PPV บ้านเราโตโยต้าเป็นเบอร์หนึ่งของตลาดรถ PPV บ้านเราในปีที่แล้วก็ครองความเป็นเบอร์หนึ่งอยู่เหมือนเดิมและในปีนี้โตโยต้าบุกตลาดตั้งแต่ต้นปีด้วยการเปิดตัวเจ้า Toyota Fortuner Commander ตัวนี้ตั้งแต่ต้นปีเลยนะรุกตลาดตั้งแต่ต้นปีแล้วใส่ option เพิ่มมากขึ้นถึงแม้ว่าจะมีแค่ หนึ่งพัน คันก็เป็น หนึ่งพัน คันที่น่าสนใจแล้วแต่ลูกค้าแล้วล่ะว่าลูกค้าชอบเครื่องที่ไม่ได้แรงมากแต่หน้าตาดุดันใช้งานแบบชิลๆเรื่อยๆก็พอไปได้แต่ถ้าคุณต้องการเครื่องยนต์ดุๆเครื่องยนต์แรงๆก็ต้องกระโดดขึ้นไปอีก สามแสน บาทเพื่อไปเจอกับตัวท็อปของเขา Toyota Fortuner Legender หรือ จี อาร์ Sport ที่ราคาค่าตัวไปล้านแปดกว่าๆแล้วตัวนั้นรุ่นนั้นราคาก็แรงเหลือเกินแต่เนี่ยได้หน้าตาดุดันใช้ได้ได้ช่วงล่างที่เป็นสปอร์ตแต่ราคาค่าตัวอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้เสียภาษีต่อปีก็ถูกลงมาหน่อยด้วยเพราะเครื่องยนต์ สอง จุดสี่ ลิตรดีเซล ยังไงต่อทะเบียนต่ำกว่าเครื่องยนต์ สองจุดแปด ลิตรดีเซลแน่นอน และนี่คือการพาชมรอบคันกับเจ้า Toyota Fortuner Commander ตัวนี้ครับ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรดีเซลเทอร์โบ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า สี่ร้อย นิวตันเมตร มีดีที่ตกแต่งใหม่และช่วงล่างแบบใหม่ option เพิ่มมาอีกนิดหน่อย ข้างในดีไซน์ดูดีสวยขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องของเบาะก็แล้วแต่ท่านผู้ชมครับว่าชอบหรือไม่ชอบ มาชมตัวจริงเสียงจริงของเจ้า Toyota Fortuner Commander ได้นะครับ และในวันนี้นะครับ autolifethailand .tv ก็ต้องขอขอบคุณ Toyota Bus สาขาวิภาวดีที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้ autolifethailand .tv นะครับพาท่านผู้ชมมาชมรอบคันรถยนต์รุ่นนี้ ท่านผู้ชมอยากมาสัมผัสรถคันนี้อย่างใกล้ชิดมาได้ที่ Toyota Bus ในทุกสาขาไม่ว่าจะเป็นวิภาวดีรังสิตไม่ว่าจะเป็นเกษตรนวมินทร์สุขาภิบาลก็เข้าไปชมได้ครับ Toyota Bus ยินดีต้อนรับทุกท่านอยู่แล้วครับ และในวันนี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาในการรับชมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจครับผมนะครับ วันนี้ขอตัวไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ